สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาแบ่งปันแก่ทุกท่านผ่านทางหนังสือของนักบุญเปาโลจดหมายของท่านที่เขียนถึงชาวโครินธ์ในบทที่หนึ่งฉบับที่หนึ่งและพระวสารภารกิจแห่งความรักขององค์พระเยซูเจ้า ผ่านทางนักบุญมัทธิวในบทที่ยี่สิบห้า วันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกสรร มนุษย์ทุกคนให้ได้มารับใช้พระองค์ให้ได้มาเป็นศิษย์องค์พระเยซูเจ้าได้ติดตามพระองค์ไป แต่พระองค์ไม่ได้เลือกสรรมนุษย์ตามธรรมชาติของมนุษย์ในความฉลาดในความมีตระกูลสูงในความมีอำนาจแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกสรรมนุษย์ที่บางทีเขาก็มองว่าในสายตามนุษย์มองว่าการโง่เขลา นั่นเองไม่ไม่มี ไม่มีสติปัญญามีแต่ความต่ำต้อยไม่ใช่คนตระกูลสูงไม่ใช่คนมีอำนาจ แต่แท้ที่จริงแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกสรรผู้ที่โลกคนคนโง่เขลาในสายตาของชาวโลก ความโง่เขลาแท้ที่จริงของ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกสรรก็คือนั่นนั่นก็คือ ความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน